สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะปาก็จะมาแบ่งปันวิธีการสานปลาตะเพียนจากใบเตยนะคะ ก็จะเป็นลักษณะรูปแบบนี้ค่ะ สวยงามน่ารักมือใหม่ก็สามารถทำได้นะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์แล้วก็วิธีการทำกันเลยค่ะ วัสดุและอุปกรณ์ก็จะมีใบเตยและกรรไกรนะคะ เราไปดูวิธีการตัดใบเตยค่ะ ในคลิปนี้นะคะเราจะตัดใบเตยให้ได้ความกว้าง 2 เซนติเมตร ยาว 40 เซนติเมตร จำนวน 4 เส้นค่ะ จากนั้นนะคะก็ตัดด้านปลายให้เป็นลักษณะปลายแหลมทั้งสองฝั่งเพื่อจะได้ง่ายต่อการสอดค่ะ เราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มต้นการทำนะคะ ขั้นตอนแรก เราก็จะนำใบเตยนะคะ ทุกเส้นมาเรียงซ้อนทับกันโดยจัดระยะด้านปลายให้ได้เท่ากันทั้งหมดค่ะ จากนั้นนะคะพับครึ่งโดยจะหันฝั่งสีด้านเงานะคะ พับเข้าด้านในค่ะ เพื่อนๆจะพับทีละเส้นหรือว่าจะพับทั้งหมดก็ได้นะคะ แล้วแต่ความถนัดค่ะ เมื่อพับครึ่งเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเริ่มต้นการทำฐาน4ขั้นตอนแรกค่ะ เพื่อนๆนำใบเตยมา1เส้นก่อนค่ะ จากนั้นนะคะ เมื่อเส้นที่1ตั้งขึ้นในรูปแบบนี้แล้ว โดยจะหันฝั่งด้านแข็งนะคะ เข้าหาตัวในรูปแบบนี้ แล้วก็เส้นที่2ฝั่งขวาค่ะ คล้องเส้นที่1เส้นที่3คล้อง เส้นที่2โดยจะหันฝั่งด้านแข็งขึ้นด้านบนทั้งหมดนะคะ และสุดท้ายเส้นที่4คล้องเส้นที่3โดยจะสอดลอดผ่านเข้าห่วงของเส้นที่1จากนั้นดึงปลายของเส้นที่3ลอดผ่านเข้ามาค่ะ ต่อมานะคะก็ดึงให้กระชับค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วเราก็จะได้ลักษณะฐาน4ในรูปแบบนี้ค่ะ และต่อไปนะคะเราก็จะพับใบเตยซึ่งจะเป็นการใช้ใบเตยในส่วนของใบด้านบนทั้ง4มุม เริ่มต้นการพับมุมที่1จะเป็นมุมที่อยู่ด้านบน พับลงมาด้านล่าง ขวา พับไปซ้าย ล่าง พับขึ้นบน และสุดท้าย ซ้าย พับไปขวาแล้วสอดปลายเก็บเข้าไปด้านใต้เส้นที่1ถ้าใบเตยสอดยากนะคะ เราก็ย้อนตรงส่วนของปลายที่เราได้สอดไปแล้วออกมาเพียงเล็กน้อยแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็สอดปลายเก็บเข้าไปได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็ดึงให้กระชับ ก็จะได้ในรูปแบบนี้นะคะ และขั้นตอนต่อไปให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นนะคะเราจะทำการสอดเก็บซ้ำไปหนึ่งรอบโดยใช้ริบบิ้นเส้นสั้นเท่านั้น เริ่มต้นการสอดเส้นที่1จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านบน สอดลงมาด้านล่างค่ะ ขวา สอดไปซ้าย ล่าง สอดขึ้นบน และสุดท้าย ซ้ายสอดไปขวาค่ะ จากนั้นก็ดึงให้กระชับค่ะ และเมื่อแนวเส้นกระชับแล้วก็จะได้ในรูปแบบนี้ค่ะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นนะคะ เราจะทำการสอดเก็บซ้ำอีกหนึ่งรอบ โดยรอบนี้นะคะ เราจะสอดเก็บเพียงแค่2มุมก็คือมุมด้านล่างค่ะ สอดขึ้นด้านบน เราจะสอดทีละเส้นหรือว่าทีละ2เส้นก็ได้นะคะ ถ้าปลายเส้นสอดยากเพื่อนๆสามารถตัดปลายให้แหลมนะคะ แล้วก็ เพื่อที่ว่าจะได้สอดง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็สามารถใช้ปลายกรรไกรนะคะ ช่วยขยายช่องแล้วก็สอดปลายเก็บเข้าไปได้ค่ะ อย่างที่ปาแนะนำนะคะ เพื่อนๆจะสอดพร้อมกัน2เส้นก็ได้ หรือว่าจะสอดเก็บทีละเส้นก็ได้นะคะ นะคะ ก็จะได้ในรูปแบบนี้ และต่อไปมุมที่2 มุมสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นมุมที่อยู่ทางด้านซ้าย สอดไปทางด้านขวาค่ะ เราก็ขยายช่องก่อนก็ได้นะคะ ก่อนที่เราจะสอด ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับเลยค่ะ เมื่อเราสอดครบทุกเส้นแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะตัดตรงส่วนปลายหางแล้วก็ปลายครีบหรือว่ากระโดงนะคะ เพื่อนๆจะตัดเป็นในส่วนของรูปทรงแบบไหนตรงนี้แล้วแต่ความชอบกันเลยค่ะ จะเลือกใช้ฝั่งไหนก็ได้นะคะ เลือกใช้ฝั่งที่สวยที่สุดเป็นด้านหน้าก็ได้นะคะ ในส่วนของปลาปาจะเริ่มตัดจากส่วนหางก่อนค่ะ นะคะก็จะได้ในรูปแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ตัดครีบหรือว่ากระดุมของเขาเช่นเดียวกันค่ะ ค่ะและเมื่อตัดเสร็จแล้วนะคะเราก็จะได้ตรงส่วนของปลาตะเพียนจากใบเตยนะคะตัวเล็กๆน่ารักน่ารักในรูปแบบนี้ค่ะสวยงามมากๆสำหรับคลิปนี้นะคะก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดติดตามและกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับป้าด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ